สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมอยากให้คุณผู้ชมรู้ว่าพยากรณ์อากาศที่จังหวัดน่านอำเภอเมืองวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ อากาศก็อีก15 นาทีจะ8 โมงเช้าแล้วคุณผู้ชม อากาศยังเย็นจัดมากครับ ผมจะถาม Google ดูครับว่าวันนี้ที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านกี่องศานะครับ เดี๋ยวก็ผมเร่งเสียงก่อนครับ พยากรณ์อากาศที่จังหวัดน่านอำเภอเมืองวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง
อุณหภูมิ 12 องศาและมีแดดจัดในอำเภอเมืองน่าน
โอ้โหคุณผู้ชม 12 องศาเนี่ยเย็นจัดเลยนะครับ ผมใส่เสื้อกันหนาวหลายชั้นเลยครับ แล้วก็เสียอย่างหนึ่งครับ ช่วงบ่ายๆ2 โมง 3 โมงนี่4 โมงเย็นนี่ อากาศร้อนจัดมากครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นเหมือนกันครับ ดูว่าวันนี้จะเป็นหรือเปล่านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ